สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้ดิฉันอาจารย์อนงค์นาถ คูดิษฐาเลิศเป็นพิธีกร และได้เรียนเชิญอาจารย์สศิวเนตรท่านจะมาให้ความรู้นะคะ แล้วก็มาให้โชคลาภของพวกเราในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ
ครับ
ท่านที่เป็นแฟนคลับอยู่ก็จะรู้นะคะว่าฉมังแค่ไหนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์จะมาด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับทุกท่านครับ
หัวข้อ โลกโคจรวานรชิงหลัก
มาด้วยหัวเรื่องวันเกิด
3 เรื่อง
สามเรื่อง
วันเกิดราศี
วันเกิดราศีและก็ชื่อที่ออกเสียงตัวท้ายนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเราทุกก่อนนั้นเรามีคลิปเป็นคลิป3คลิปแต่ในนี้เรารวมเป็นคลิปเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะคนดูจะได้ไม่เสียเวลานะคะจับมาคลิปเดียวเลยนะคะ
ไม่เสียเวลาแล้วไม่นะครับมาแมทกันได้
แล้วก็หัวข้อที่2ก็จะเป็นโลกโคจรวานรชิงหลัก
โลกโคจรวานรชิงหลักนะครับ
หัวข้อที่3ก็จะเป็นพฤกษา
พฤกษานำโชคลาภ
นำโชคลาภให้กับท่าน
นะครับ
ในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ
ครับ ครับครับ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะอาจารย์ว่าหัวข้อแรกนะคะอาจารย์
ครับ
วันเกิด
วันเกิดราศีและชื่อที่ออกเสียงตัวท้ายนะครับของวันที่ 16 ธันวาคม 64 นะครับ ผมได้คำนวณดวงดาวบนท้องฟ้านะครับว่ามีดาวตัวไหนหรือมี เลขตัวไหนบ้างที่มีอิทธิพลให้โชคลาภกับท่านผู้ชมนะครับผมได้คำนวณแล้วนะครับมีดาวทั้งหมดมีอยู่3ตัวนะครับมีดาวศุกร์ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพุธนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมได้คำนวณออกมาแล้วนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับก็สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
หรือ <coughs> เกิดใน วันศุกร์นะครับแล้วก็ ศุกร์นี่ราศี
ราศีพฤษภ
ราศีพฤษภ
และราศีตุล
ราศีตุลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชื่อที่ออกเสียงตัวท้ายนะครับมีสอสราสบฤษีหอหีบจตุลาหอทุกคู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
นะวันพฤหัสหรือคนที่เกิดในราศีธนูนะครับ
และราศี
และราศีมีนนะครับ
มีนค่ะ
อักษรนี้มีออกเสียงตัวท้ายเนี่ยมีบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝา
ค่ะ
พอพานฟอฟันพอสะพานและมอมานะครับ
ค่ะ
แล้วครับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ
ค่ะ
นะและราศี
เมถุน
เมษมิถุนนะฮะ
แล้วก็ราศีกันค่ะ
ราศีกันนะราศีและราศีกันนะครับอักษรเนี่ยมีทาพุทธเท่าธรรมฐานตอชดาตามันตะธรรมันโทและนอนเนนะครับ
ค่ะ
นะถือว่าเป็นดาวเป็นอักษรหรือ
ชื่อที่ออกเสียงพยางค์ท้ายในหมวดหมู่เหล่านี้คือคนจะมีโชคใน 16 ธันวาคม 2564
ใช่ครับ 64 นี้
ไปแล้ว 50% แล้วนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ นะแล้วก็ถ้าหากว่ามี วันเกิดก็อีก 50%
ค่ะค่ะไปเพิ่มอีก 25% นะคะ
เอ้ยไม่ใช่คืออย่างละ 30%
อย่างละ30นะคะ
คือเช่นว่าเป็นวันเกิดนะก็ไม่ใช่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับเกิดวันศุกร์เนี่ยก็ถือว่าท่านมีข่ายที่มีโชคลาภไปแล้วนะ 30
เกิดวันศุกร์วันพฤหัสวันพุธเนี่ยมีเกาะข่ายมีโชคลาภไปแล้ว 30%
30 ครับแล้วก็มาราศีอีก30
ราศีนะคะราศี
ราศีศุกร์ก็
พฤษภและราศีตุล
ราศีพฤษภ นะครับนี่ราศีธนูและราศีมีนนะครับนี่ พุธก็ราศีมิถุนราศีกันนะครับ
ก็ได้อีก 30% นะคะ
30แล้วก็มีชื่ออีก
แล้วชื่ออีก 30 ว่า
30 ก็เท่ากับ 90% แล้ว
ค่ะชื่อท่านเนี่ยพ้องอักษรท้ายตามที่อาจารย์ท่านให้ไหมหมวดนี้
ครับครับ
อีก 10% นี่เป็นปาฏิหาริย์
อีก 10% นี่คือแล้วแต่บารมีและวาสนา
ปาฏิหาริย์แล้วจะได้ยกก้อนใหญ่หรือเปล่านะอาจารย์นะคะนะคะค่ะ
ใช่ใช่จะได้มากได้น้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะแล้วแต่บุญบารมีที่สะสมกันมานะครับ
ค่ะ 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 วิธีการดูอาจารย์ท่านก็ได้จับตัวโชคลาภให้ดูนะคะคร่าวๆว่าถ้าเป็นหมวดหมู่นี้หมวดหมู่นี้หมวดหมู่นี้เนี่ยเลขที่มันขึ้นตรงมันจะเป็นโชคอะไรเลขอะไรอาจารย์พูดเลยค่ะ
ครับ ครับก็ผมก็มีตัวเลขนะฮะที่สำหรับมีอิทธิพลสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับจะมีเลข16
ค่ะ
28 57 79 91 แล้วก็ 96 นะครับ
ค่ะ
และสำหรับคนที่ เกิดวันพฤหัสนะครับหรือราศีธนูนี่นะครับก็จะมีเลข15
ค่ะ
25 36 58 78 95 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอคนที่เกิดวันพุธนะครับก็หรือราศีมิถุนราศีกันนะครับก็จะมีเลขที่นำโชคหรือเลขอะไรครับคือ24 42 45 68 89 แล้วก็ 94 นะครับ
ค่ะตามนี้เลยค่ะ
แล้วท่านผู้ชมท่านรายอาจารย์ ในวันเกิดของหนูเลขของหนูเนี่ยหนูไม่ถูกใจเลยหนูถูกใจช่องอื่นนี้ใช้ได้ไหม <coughs> ได้ครับท่านก็ถือว่าท่านถูกใจเลขทั้งหมดในนี้นะครับถือว่าท่านสามารถเอามาแมทมาใช้ก็ได้หมดเลย
ค่ะตามนี้เลยนะคะค่ะแคปไปเลยนะคะท่านที่เป็นแฟนคลับอาจารย์ท่านแคปเลยนะคะว่า
ตามนี้ครับ ครับ
บางทีบางคนนะคะจะมีโชคลาภเนี่ยบางทีดูหมวดหมู่ตัวเองแล้วจะกลับมาชอบหมวดหมู่นี้
ครับ
นะคะก็มีโชคได้ใช่ไหมคะค่ะ
ก็ได้ครับก็ถือว่าท่านอยู่ในข่ายที่มีโชคแล้ว
ถือว่าใครมีโชคแล้วนะคะค่ะ
แต่ไอ้ดาวที่มาหังเนี่ยดาวที่ ในประจำวันของท่านหรืออะไรเนี่ยท่านไม่ถูกไม่ชอบไม่ถูกใจถูกใจของช่องอื่นก็ได้ครับก็ถือว่าอยู่ในข่ายนี้ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เอาละครับแคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวเราจะตอบด้วยคลิปต่อไปด้วยความรวดเร็ว
ไปด้วยหัวข้อที่2 นะคะค่ะหัวข้อที่2ด้วยเรื่องของ โลกโคจรวานรชิงหลักกันนะคะว่าในสูตรของอาจารย์ท่านเมื่อคิดคำนวณขึ้นมาแล้วในโหราศาสตร์พม่า
มันนอนจึงหลักครับ ครับ
อังควิชาธาตุในหมวดหมู่การให้โชคเนี่ยโลกโคจรวานรชิงหลักอาจารย์เชิญเลยค่ะ
โลกโคจรวานรชิงหลักนะครับผมได้คำนวณว่ามีดาวเด่นๆนะครับที่จะมีอิทธิพลนะครับในวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ
ค่ะ
วันนั้นเป็นวันพฤหัสนะครับขึ้น 12 ค่ำเดือน 1 ปีฉลูนะครับ
ค่ะ
เราถือผมได้คำนวณมาแล้วนะครับว่าจะมีดาวเด่นๆอะไรบ้างนะครับก็มาคำนวณแล้วผมจะไว้ในแนวกลางตรงนี้นะครับเลขที่คำนวณแล้วเป็นเลขเด่นหรือเลขหลักของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเลขอยู่ตรงกลางแนวกลางนี้มีเลข 6 เลข 5 เลข 4 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วคำนวณนะเลขที่เป็นม้ามืดหรือเลขรองนะก็มี 1 มี 5 มี 8 มี 9 มี 3 นะครับ
ค่ะ
นี่หลักการที่จะจับตัวเลขหรือท่านได้ตัวเลขที่ไหนมาก็ตามนะครับก็ยังไงก็ขอท่านพิจารณาเนี่ยเลขตรงแนวกลางนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมกล้าพูดว่าเลขในแนวกลางเนี่ยส่วนมากแล้วมักจะมีอิทธิพลนะในการที่จะ
ให้โชคได้
มาให้โชคลาภก็บางทีผมกล้าพูดนะฮะ แทบจะทุกงวดนะมีเลขตรงแนวกลางตรงนี้เข้ามาเสมอตลอดนะครับ
ค่ะ จะอยู่ที่ว่าจะเข้า2ตัว3ตัวก็จับกันดูทีนะคะค่ะ
ก็จับเองนะครับ
ส่วนการจับคู่อาจารย์สอนท่านเคยพูดในคลิปต่อๆมาเรื่อยๆนะคะลองดูนะคะว่าถ้าจะจับคู่ยังไงอย่างเช่นอาจารย์พูดว่าจับตัวบนนะคะมาชนตัวรอบด้านชอบไหม61นะ
ครับ
ชอบไหมนะคะ68นะคะ
อันนี้ผมจะอธิบายหลักการ
ชอบไหม ค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
เป็นสังเขปนะครับอาจจะนะอาจจะนะอย่างเช่นว่าเอาเลขหลักจับเลข
ค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะ จับเลขหลักจับเลขหลักก่อน
หลักจับเลขรอง
เลขหลักค่ะเขานะคะอาจารย์เลขหลัก
เลข 6
ของท่านคือ3ตัวข้างล่างนี้นะคะตัวนี้เรียงอย่างนี้นะคะค่ะแล้วจับเลขหลักค่ะเชิญค่ะ
นะ ครับ เลขหลักนี่6 8 6 1 6 5 6 9 6 4 แล้วก็6
ค่ะ
3 นะครับ
พอแล้วแค่นี้ค่ะ
แล้วนี้เราอาจจะเอาเลขหลักเลข5เนี่ยอาจจะเป็นเลขหลักจับกับเลขหลักเนี่ยเป็น5 6 หรือ 5 4 ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น5 9 5 8 นี่ก็แล้วแต่อัธยาศัยนะครับ
ค่ะ แล้วแต่นะคะค่ะค่ะ
อันนี้ผมขออธิบายลักษณะคร่าวๆแค่นี้นะครับเพราะ
การจับค่ะใช่บางคนก็อาจจะแบบมีโชคนะอาจารย์นะ
ครับ
จะไปรวมยังไงก็ตามสบายเธอเลยนะคะค่ะ
ครับ ครับบางทีพวกแฟนคลับผมนะเขาจะบางทีบางครั้งได้เลขที่เขาฝันมาหรือเลขที่จากไหนมาก็ตามเนี่ยผมก็มาบอกเขาว่ายังไงคุณก็เอาเลขตรงแนวกลางตรงเนี้ยเอามาจับผสมก่อน
บาง
นะถ้า
คนจะฝันแม่นนะแล้วก็มารวมกับ 3ตัวตรงกลางนี้จับคู่เอานะคะ
ใช่คนฝันแม่นครับ ตัวนี้ก่อน เพราะผมกล้าพูดว่าตรงเลขตรงกลางผมเนี่ยส่วนมากแล้วเข้าทุกงวด
ต้องมาแน่นอนนะคะไม่ล่างก็บนนะคะ
แต่ มาแน่นอนนะครับ ไม่ลากระบวนแน่นอน
ค่ะนะคะ
นะครับ
16 ธันวา 64นะคะพลาดไม่ได้นะคะสำหรับท่านที่ติดตามคลิปอาจารย์สศิวเนตรนะคะค่ะอันนี้เป็นวิชาโลกโคจรวานรชิงหลักค่ะเชิญต่อไป
ครับ เป็นหลักวิชาอังควิชาท่า
อังควิชาธาตุนะคะค่ะเดี๋ยวเราค่อยโปรโมท
เจ็บตัวพม่าที่เขาเรียกกันเจ็บตัวพม่า นะครับ
ค่ะ
อันนี้ต่อด้วย
ต่อด้วยพฤกษานำโชค
พฤกษานำโชคลาภนะครับ
นำโชคลาภนะคะดูนะคะ
นะฮะ พฤกษานำโชคลาภนะครับผมเป็นการคำนวณ วันที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ออกวันนั้นที่16ธันวาคมเป็นวันพฤหัสขึ้น12ค่ำเดือน1ปีฉลูนะครับเวลาที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลทำการออกฉลากนะครับเป็นเวลา 15:45 น.
ค่ะ
ที่ผมได้คำนวณเวลาที่กองฉลากออกแล้วก็คำนวณมัน เข้ามาในหลักวิชาการของผมคือมหาพูดพายกระซิบนะครับมหาพูดพายกระซิบมาเสร็จแล้วผมก็เอาเข้ามาใน
ค่ะ
ชั้นเสาของต้นไม้ของเรานะครับผมก็ได้ตัวดาวนะฮะตัวดาวจันทร์นะอยู่ในตำแหน่งรากนะครับ ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งแก่นนะครับ
ค่ะ
ดาวราหูนะครับอยู่ในตำแหน่งใบนะครับดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งดอกนะครับดาวพฤหัสนะครับอยู่ในตำแหน่งผลนะครับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเปลือกแล้วดาวเกตอยู่ตำแหน่ง เก่งก้านหัวเสานะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ตามก็ ให้ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาแล้วกันเพราะตัวเลขมันอยู่ตำแหน่งไหนส่วนมากมักจะครองตำแหน่งนั้นนะเอาง่ายๆคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าตั้งแต่ จากข้างบนลงมานะครับ 4 4 4 4 4 4 4 ลำดับนะครับอาจจะมี9 7 5 3นะครับส่วนมากแล้วมันจะอยู่ข้างบน
อยู่ส่วนบนนะคะอยู่ส่วนบน
ส่วนบนนะอาจจะเป็นพวก3ตัวรางวัลที่1อะไรเงี้ยนะครับ
สามตัวหน้าสามตัวหลังของสลากกินแบ่ง
3ตัว3ตัวหน้านะฮะ
ตอนนี้มันมีสามหน้ากับสามหลังด้วยไง
สามหลังหรือสามหลังส่วนมาสามหลัง
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็จาก3ตรงนี้ลงมานะครับ3นี้ลงมาก็ส่วนมากจะเป็น
ข้างล่าง
ข้างล่างอาจจะเป็นเลขท้าย2ตัวนะครับ
นะคะ เป็นโชคลาภข้างล่างหรือสามตัวล่างนะคะค่ะ
เนี่ย สองตัวส่วนมากจะมา2ตัวนะครับ2ตัว3ตัวก็มีค่าเหมือนกันนะครับก็ให้จะพิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่าท่านชอบยังไงจับยังไงนะครับก็ยังไงก็จะอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
เอาตัวที่โลกโคจรวานรชิงหลักเอามาแมทกับตรงนี้นะครับแล้วว่าตัวดาวเป็นไงมันก็ส่วนมากจะเข้านะครับ
ค่ะ
อย่างงวดที่ผ่านมานี้ก็โอเคครับ ก็มันก็อยู่ในตำแหน่งข้างบนนี้รู้สึกจะเป็น ที่ผ่านมารู้สึกจะเป็น8 8 2มั้งครับ8 2แล้วก็58นะครับ58อยู่ข้างล่างแล้วก็82อยู่ข้างบนงวดที่แล้วนะครับไม่ใช่งวดนี้ งวดของวันที่1ธันวานะครับก็ตามผังที่บอกเลยนะครับเขาจะมาข้างบนมาข้างล่างตามตำแหน่งเขานะครับ
นะคะท่านที่ติดตามอยู่ก็คงจะพอจะรู้ทริคที่อาจารย์ท่านพูดให้ฟังนะคะค่ะแคปไปเลยนะคะตามนี้เลยนะคะค่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์ท่านจะไม่พลาดที่ท่านจะมาให้โชคลาภในทุกวันที่1และ16ของแต่ละเดือนนะคะ
ครับ
โดยการใช้หลักของสูตร โหราศาสตร์พม่าหรือเราเรียกว่าอังควิชาธาตุนะคะค่ะอันนี้เอาลงนะคะค่ะ
ครับ
เราคุยถึงเรื่องวิชากันสักนิดหนึ่งนะคะอาจารย์วางข้างหลังก็ได้ค่ะ นะคะหรือวิชาอาจารย์ท่านสอน อังคาวิชาธาตุหรือโหราศาสตร์พม่าเนี่ยอาจารย์สอนยังไงบ้างคะ
อ๋อผมเปิดทำการสอนนะครับในวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
ค่ะท่านมี3วันนะคะใครสะดวกวันไหนก็ได้วันพุธ
3วัน แล้ว ครับวันเสาร์
วันเสาร์วันอาทิตย์
และวันอาทิตย์
แล้วล่าสุดนี้กำลังจะเปิดคอร์สในเดือนมกราคมนี้ก็คือเดือนวันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ เอาวันพุธและวันอาทิตย์
วันอาทิตย์กับวันพุธนะคะ
ครับ
ที่มีโปรโมทไปแล้วติดตามใน YouTube ได้นะคะว่าท่านจะเปิดโดยท่านใช้การรวบรวมเวลาสอนมากขึ้นหน่อยจะทำให้คนจะได้เป็นเร็วขึ้น
เขาเข้าใจง่ายขึ้น
ก็คือเดิมๆใช้เวลาสอน3เดือนก็เหลือแค่เพียงเดือนเดียวจบ
ครับ
นะคะ
เมื่อก่อนนั้นจะสอนภาคเช้าก็ภาคเช้า3เดือนใครจะเรียนภาคบ่ายก็ภาคบ่าย3 เดือน
ตอนนี้ก็คือเรารวบรัดนะคะให้เป็นเดือนเดียวจบนะคะตั้งแต่
รวบรัดแต่เช้าและบ่าย เป็นเดือนเดียวจบ
10 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ
เป็นการ save เวลาแล้วก็ save เงินของท่านผู้ชมด้วย
save การเดินทางด้วยนะคะ save เงินด้วยแล้วก็ทำให้ท่านเป็นเร็วขึ้น
ครับเพราะ
นะคะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่แอดมินนะคะสาขาบางขุนนนท์ 02-044-9122 นะคะติดต่อหรือว่าโอนสำรองที่นั่งกันได้เลยนะคะสนใจก็นะคะ
ครับ
ติดต่อแอดมินแล้วก็โทรโอนบัญชีได้ที่บัญชีไทยพาณิชย์อาจารย์อนงนาถคุณดิษฐาเลิศนะคะเลขบัญชี 1192541081 นะคะเพื่อที่ว่าเราไม่ได้รับเยอะหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้โควิดอยู่นะคะเราก็ยังใช้การระวังตัวอยู่แต่ว่าอาจารย์ท่านก็ทุ่มเทให้ใครสะดวกวันพุธก็มาวันพุธ
ครับ ครับ ครับครับ
นะใครสะดวกวันเสาร์ก็มาวันเสาร์
ครับ ประมาณ เขาจะบอกวันอาทิตย์ก็
ใครสะดวกวันอาทิตย์ก็มาที่ท่านว่างอยู่3วันนะคะที่จะมา
วันอาทิตย์ครับ
รองรับในการสอนอาจารย์นอกจากนั้นแล้วอาจารย์ยังมีอะไรจะเชิญลูกศิษย์บ้างไหมคะ
ครับครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับต้องการจะให้รับการพยากรณ์จากผมนะครับหรืออยากจะให้ ผมหาเลขหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นมงคลนะครับก็โทรติดต่อตามหมายเลขนี้นะครับ 0814995233นี่นะครับ
อาจารย์บอกชื่อเลย และตามหมายเลขนี้เลยนะคะ
ครับครับ
ตอนนี้ค่ะเราไปต่อนะคะว่าทางสาขาเราเนี่ยเราจะมีหลากหลายวิชามากนะคะนอกจากโหราศาสตร์พม่าแล้วก็มีโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ไทยระบบเรือนธาตุโหราศาสตร์ไทยการให้ฤกษ์นะคะโหราศาสตร์ไทย
ครับ
พิธีกรรมนะคะ
ครับ
ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะคะไพ่เทพนะคะไพ่ ป๊อก
ไพ่ปอกพม่า
อาจารย์นะแล้วมี7ตัว4ฐาน9ฐาน7ตัวทักษะ7ตัวมหัศจรรย์นะคะ
ครับ ครับ
มีหลากหลายรวมทั้งมีลายเซ็นลายมือฮวงจุ้ยนะคะดวงจีนนะคะและอีกหลากหลายเลยท่านใดสนใจวิชาใดนะคะก็โทรสอบถามได้ที่แอดมินนะคะ
ครับ
02-044-9122 ยังมีล่าสุดนะคะอาจารย์ตอนนี้กำลังนิยมมากก็คือไพ่เทวานฤมิต
ครับ ครับ
นะคะ จะคนจะสนใจมากเลยนะคะ
ของอาจารย์ปรณีนะ
ใช่ใช่อาจารย์ปารณีนะคะติดต่อได้ติดตามใน
ครับ
YouTube ได้นะคะ
ครับ
ทางสาขาเราก็มีนักพยากรณ์ไว้บริการท่านท่านอยากรู้ดวงชะตาของท่านในปี 2565 ว่าเป็นอย่างไรมั่งก็เชิญได้นะคะที่สาขาเรามีอาจารย์ประจำไว้บริการทุกวันนะคะในราคาย่อมเยานะคะเชิญมาได้เลยนะคะค่ะ
ครับ ครับก็
วันนี้เราก็ต้องคุยกัน
มันใกล้ปีใหม่มันก็น่าจะมาเช็คดวงชะตาน่าจะ
ใกล้ปีใหม่นะคะค่ะ เช็คดวงสักนิดนึงนะคะว่า
ดี
65 จะลุยยังไงจะบุกเบิกยังไงจะอะไรยังไงนะคะค่ะ
ครับ ครับก็ดีครับ
นอกจากนี้ทางสาขาเราเนี่ยทุกวันพุธเวลา 15:30 น.ถึง 17:30 น.โดยประมาณ ท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญและทีมงานท่านได้สอนโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะ
ครับ
ฟรีนะคะเป็นวิทยาทานเป็นโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น ท่านใดที่มีเวลาว่างหรือว่าจะเข้า Facebook ไปฟังโหราศาสตร์ไทยก็เชิญได้เลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ท้ายสุดนี้ก็คงจะโปรโมทวิชาอาจารย์สอนอีกรอบหนึ่งนะคะว่าท่านเปิดสอน โหราศาสตร์พม่าหรืออังควิชาธาตุอาจารย์เชิญค่ะวันไหนบ้าง
ครับในวันพุธนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
รอบเช้าเช้าตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึงเที่ยง
ค่ะ
แล้วก็บ่าย1 โมงถึงบ่าย3 โมงนะครับ
คือเราเริ่มเราคุยอย่างนี้แล้วค่ะอาจารย์เวลาพูดต้องใช้คำว่า 10 โมงถึงบ่าย 3ดีกว่าค่ะนะไอ้ตรงพักเที่ยงมันไม่แปลกนะคะ
ครับ ครับครับ
เป็นการเรียนระยะยาวขึ้นแล้วก็ใช้เวลาเรียนสั้นขึ้นคือ1 เดือน
ครับ
ค่าอบรมแค่เพียง 2,000 บาทนะคะ
ครับ
สนใจติดต่อแอดมิน 02-044-9122 ได้เลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อติดตามในเทปต่อไปวันนี้เราสองคนคงจะขอลาไปก่อนนะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องไปบอกเที่ยงเลยอาจารย์ 10 โมงถึงบ่าย 3อาจารย์อย่าพูดเยอะ แค่นี้ก็พอเรารู้เรื่องแล้ว